มื้อนี้ได้เมนูแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มหอย ต้มหอยพุ้น ตำหมากถั่ว ตำหมากถั่วปี บ้านข่อยเอิ้นหมากถั่วปี หมากถั่วน้ำหมอก ปลูกละหมาก ยามเดือน 11 12 ถ้าหมากแล้วก็กินแบบ ถ้าแม่นหดน้ำงัวควายบ่กินนี่ กินทั้งปีพุ้นแหละพี่น้อง ปลูกเทื่อหนึ่ง กินเถิงเนาะพี่น้องนะ ตำถั่ว อันนี้ก็ผักบุ้งงามงาม แช่ไว้ ซื้อมาแช่ไว้ ยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้อง เมนูแกงหน่อไม้นี่จักมื้อใดอีกล่ะ อยากจะแกงหน่อไม้ จักคนอีหยังเนาะพี่น้อง มักอยู่อย่างเดียวแกงหน่อไม้ บ่ตำเผ็ดดอกจ้ะ กระเพาะขึ้น <laughs> กระเพาะขึ้น บ่ได้ขึ้นกระเพาะ นึ่งข้าวพร้อมได้พี่น้อง จวดจวดอยู่ ตำถั่ว ตำถั่ว ต้มหอยตำถั่ว เมนูนี้สุดยอด ไฟไหม้ข้างหลังซะแหละพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวไว้หันหลังอยู่ เปิดแก๊สจวดจวด ผักหญ้าคาเครือเฮาก็ได้ ไปตลาดบางบอนมา พี่น้องเอ้ย ยังว่าทางนี้ โอ้ย หม้อข่อยทอดอยู่บ่เนาะ ต้มหอยข่อยนี่เนาะ ต้มหอยนา จักหน่อยก็ได้ที่แล้ว แล้วก็สิตักให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้ะเนาะ ต้มหอยนา ถ้าว่าก็ว่านำเพิ่นหอยนา สุกแล้วล่ะ บ่ต้องเอามาก็ได้ดอก สุกแล้ว สุกแล้ว ผ่าน <laughs> นี่เด้อพี่น้อง มืดได้จักหน่อยเด้อ ครัวแม่น้องแซมก็ได้ นี่หมากถั่ว เอิ้นหมากถั่ว อันนี้หมากถั่ว ถั่วปี หมากถั่วตั้งเนาะพี่น้อง แล้วก็หมากถั่ว ถั่วดอ มีหลายถั่ว ถั่วแล ถั่วแลก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่ครอบครัวใหญ่พี่น้อง ตำหลายแน่ ตำหลายแน่นี่ ครอบครัวใหญ่ ครัวก็กระเด็นไป ตำถั่วต้มหอย เมนูนี้ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ แต่อร่อย หลายแล้วบ่พอกันกิน สามแบ่ง เมนูสามแบ่งเนาะจ้ะเนาะ ตำใส่ปูนา เอ้า ใส่มีดก็บ่ทันใจพี่น้อง มือหักเข้าไปโลด บัดนี้หวมเข้าไปโลด ทันใจดี มึงก่อน มึงก่อน ต้มหอย ต้มหอยนาก่อน เป็นจั่งใด โอ้ย หอยแบบเน่าเลยพี่น้องจ้า หอย ใส่ตะไคร้ กินหอมๆ เลยเนาะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่ บ่มีผู้ใส่พี่น้อง มันก็ต้องแม่น้องแช่มถอดปลั๊กกระทะก่อน ปลั๊กกระทะก่อน มันเฮ็ดยังไงล่ะมัน ตักหอยออกมา ตักหอย หอยออกมาสู่พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ย ครัวข้างห้องจั่งซี้แหละพี่น้อง คับแคบๆ คับแคบแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มันคือบ้านเฮา ที่กว้างขวางสะดวกสบาย อายฮ้อนๆ เลย ว้าย ได้กินบ่พี่น้อง น้อยเนาะ เทน้ำออกก่อนเด้อจ้ะ เทลงให้พี่น้องเบิ่งหอยนา หอยนา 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 เป็นเงี่ยงแนวนี้เนาะ ความบ่ได้กินซ้ำแล้วเนาะจ้ะ ยังอีกสองแบ่ง ว้าย ตายเขาพร้อมพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวพร้อม เอาไป แม่ครัวผู้เดียว ยืนอยู่นี่แหละ เอา ตำบัดนี้ จักหน่อยจังสิส่ายข้าวซิกว่าหั่น ตำก่อน เฮ็ดแต่มีแนวกิน เฮ็ดแต่กับข้าว จังว่าอ้วนอึ้งลึงอึ้งลึงขึ้นเนาะจ้ะ อ้าว นี่หอย ก็คือพลังงานเขาออกพี่น้อง อันนี้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ โอ้ ได้อยู่ ตำก็จะแหลกเนาะจ้ะเนาะ แต่แม่น้องแซมมักบ่แหลกปานใด แต่ว่าสามีเพิ่นมักแหลกๆ แข้วบ่มีพี่น้อง เพิ่นยำบ่ได้ ตำแหลกๆ ให้เพิ่น อายุบ่ทันหลายจ้ะ แต่ว่าแข้วออกเบิดแล้ว เฒ่าก่อนวัยเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่าเฒ่าแต่แข้ว แอวบ่เฒ่า คือเพิ่นว่า ส่ายข้าวก่อนพี่น้อง ย้านไฟไหม้หม้อ ว้าย ทางใดก็ทาง ว้าย ส่ายข้าวก่อนเด้อ ได้กินง่ายดอก ก็จะแล้ว ส่ายข้าวก่อน นี่ก็ไปตักให้พ่อใหญ่อยู่เทิง เพิ่นบ่มีลูกมีเมียจ้ะ บ่มีผู้ใดหาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกิน เพิ่นบ่สบายเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดแล้วก็แบ่งไปให้เพิ่น ข้าวฮ้อนๆ อายตวนๆ เลยพี่น้อง ตวนๆ เลยนะจ๊ะ ใส่ ใส่บ่หลาย เพิ่นกินบ่หลาย ไปชมคลิปกินนำกันแหน่เด้อพี่น้องจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ อ้าว จั่งซี้แหละพี่น้อง อยู่ผู้เดียว นี่ น้ำล้างก็อยู่กับหั้นละจ้ะ เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า ผู้ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เป็นแรงใจให้กัน ไปเบิ่งรถเขานะ กองข้าวพี่น้อง นี่จะแม่นกองข้าว เอา บาดนี้ปรุงตำถั่วไปเลย ปรุงตำถั่วเลย บาดนี้ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็เปลืองเนาะพี่น้อง บ่เฮ็ดหยังก็สิซื้อแต่ผงนัวหั่นติ น้ำปลาร้าใส่ลงไป ตอนปลาแดกเด้อพี่น้อง ไปจ้ำนี่ ฉีกพร้อม ตอนปลาแดก ปลาแดกโต ซื้อมาพุ้นละจ้ะ จากบางบอนพุ้นละ ไปจ้ำน้ำปลาลงไป ปรุงรสตามใจชอบ บ่มีสูตรดอกจ้ะ ชิมจนแซ่บพุ้นแหละ ใส่ทั้งมะขาม ใส่ทั้งมะนาว มีหยังก็ใส่เลยพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย ใส่ปู ใส่อีปูหน่อย อีปูหน่อยใส่ลงไป ใส่หลายก็นัว ปูก็ได้ เอา ยั่วๆ เด้อบัดนี้ ยั่วๆ ยั่วให้เข้ากันเลย แซ่บเป็นหยัง มาแซ่บแท้ ใส่ผงนัวอีกก่อน คันผู้ใดกินนั่น นัวอ่อนนั่นพอดีแล้วพี่น้อง นัวเลิก แม่น้องแซมกินนัวเลิก โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่เลย ก็แย่งมาอยู่ไป เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ จุ่มจักบาทก่อน จุ่มข้าวเหนียวซิมในครกมันยังแซ่บ ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่น้องแซมจบต้องเห็นจุ่มข้าวเหนียวคาครกกับตำถั่ว แซ่บอีหลี คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชม